สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้ไปแววมีตำกุ้งสดจ้า ไปซื้ออันนั้นมันยายเลซื้อข้าวปุ้นแล้วผัดบ่เอาข้าวปุ้นใส่ให้ข่อยแม่พี่น้อง เดี๋ยวขอกินน้ำคนนี้ แล้วเลยบ่เอาอัน ข้าวปุ้นใส่ให้ข่อยที่แบบเพราะว่าสิตำข้าวปุ้นกุ้งสดว่าซ่าน แล้วผัดบ่เอาใส่ให้ข่อย
บอกเลยมันต้อง
มีข้าวเหนียวห่อนๆอยู่เนอะ ที่อยากพาเขาจะไปให้ ต้นอัน ต้นท้องอุไร
ตีว่า
ขอเขาเริ่มไป กุ้ง กุ้ง เพราะว่า ข่อยฟ้าหู นี่แบบขึ้นไปอยู่ ครับ
แม่
ครับ
แม่
อืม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 ความ อืม ของอยู่กับพี่แก้
หนูเนี่ยหนูเนี่ยจะกินเองหน่อย
เอา ไปเปลี่ยนจะใหม่
นี่ไหนอ่ะ
อยู่นั่นแหละไม่แม่อะ
นี่
อยู่ลาวข้างนอกหรือเปล่า
ไม่ แล้ว
นี่หรอกข้าวมือ เฮ้ย กินในบ้านดิอ่ะ
ทำไมแม่หยิบกินอยู่นั่น
หืม
ทำไมแม่หยิบกินอยู่นี่
เดี๋ยวยังบ่มากินของเจ้าของละบาดนี้ เดี๋ยวมันเกี่ยวกินมันได้เมียนนะ
บ้านก็อยากฮุกเรียนเด้อ เขาบ่ได้เมียน ฟ้าว ฟ้าวคัก
โทรศัพท์เขามีหยังเขากดบ่ไปบ่มาแหม
อันนี้ต้นทานตะวันก่อน แล้วก็กรอบ
แม่ว่าพี่น้องมันกินส้มตำเลย
อะไรนะ
ไม่ถามพี่น้องมันกินส้มตำ
ฮะ
แม่ถาม ถามพี่น้องมันกิน
ลูกก็อยากค่ะพี่น้องมากินส้มตำ ลูกก็พูด
แม่ได้กินไหมเนี่ย
อืมเนี่ย
แม่ได้กิน
มันสิขวมเด้
แม่ได้กินส้มตำเมื่อคืนนี้เหรอ
อืม
ไม่ได้กินเหรอ ไม่ได้กินใช่ไหมแม่
อืมไม่กิน อืม เอาต้องไปเอาเช็ดชู่มาให้หน่อย ไปถามคุณยายเช็ดชู่อยู่ไหน เพิ่นผู้ใดเจียวเขาแม่
ของชื่อ เล่ บ่รู้ของเกี่ยวของยายน้อยก็บ่รู้
เสียงรถอัน เขาเจ้าเกียร์รถเกี่ยวเขา
ไปแล้ว
จะมาเกี่ยวเขา เจ้าบี้มาทำอะไร
จ้าจ้า
บา ไปดูซิเจ้าบี้มาทำอะไร ตาบี้หรือใคร ผู้ซอยมาอั่นเกี่ยวเขาให้หน่อยปะ
หน่อยกินส้มตำนี่คืออะไรอ่ะแม่ แม่อันนี้ของใครอ่ะ
อืม
ของใครอ่ะ
ของแม่
ของหนูใช่ไหม
อืม
นี่คือของหนู
อืม
ไม่เชียร์มาให้หนูเหรอ
ไปดูรถเขามา
บอกแล้ว
รถอะไร
รถ รถเต้น
แล้วใครรถตู้เอกล่ะ
รถรถไถเรา หือ ฮะ
อืมเอาคำนี้มูจะกินอ้าปาก ลุงแจ ผู้ซอย ให้มันหลุดเขาให้อัน เล็กหน่อย เดี๋ยวขอทำจะไปบัง ขอกินนี่เรากัน สงสัยเรามันหลุดเขาให้หน่อย บ้านมุเจ้าใช้รถเกี่ยวคือบ้านของบ่คือว่าเกี่ยวมือเอา หรือว่า แนวใด บ้านข่อยเดี๋ยวนี้ก็ใช้แต่รถเกี่ยวบ่มีเกี่ยวมือแล้ว บ่มีคนให้จ้างบ่คือสมัยแต่กี้แต่กี้เพิ่นสิจ้างอัน คนฝั่งทางนั้น มาเกี่ยว
ยังเกี่ยวกับยายน้อย เกี่ยวข้าวยายน้อย
จ้างคนฝั่งอัน ทางนั้น
โอ้นับออกเมื่อเลยบังคือได้เลยนะ แต่เบื้องว่ารถเขาไม่ไปมีความหัน
จ้างคนเกี่ยวแต่กี้
ยังจัดน้
มื้อละเขาเจ้าข้ามมาเขาเจ้าก็ แนวบ้านข่อยมัน ติดโค้งติดอันนั้น ทำไมที่มีเพิ่นอยากถามมายังไง เพิ่นเอามานอนเพเกี่ยวแล้วเพิ่นก็พากันเมือ รับไปเรื่อย เดี๋ยวนี้เขาเจ้าบ่ได้ข้ามมามันข้ามยาก มันบ่คือสมัยแต่กี้ แล้วก็ ไปนำยุคสมัยนำ บ่ได้จ้างคนเกี่ยวจ้างรถเกี่ยวเอาจั่งซี้นะ ใช้รถเอา
ำจะออกไปทางทางทางเหมือนนะ
เออชอบกินชอบเก็บขึ้นมาให้หมดจ้าเบิ่ง ว่าหลุดแล้วก้อนบ่บุ มันสิทำนี่เพิ่นบ่ มันให้เดียวนึงบ่เขาเจ้าเพิ่น
บ่ตอนบ่เกี่ยว
อืม อืมอืมอืม เกี่ยวให้เดียวหันมายาย
เออเกี่ยวกับเขาเจ้า
อืม อืม คำสุดท้ายกุ้ง อันนี้บ่ได้เอาถิ่มเด้อเรือนี่ก็สิเล่มกินอยู่ แต่ว่าสิคำสุดท้ายของกุ้ง พี่น้องข้อยสิพาไปเบิ่งรถเกี่ยวข้าว อืม อืมอร่อยอร่อย แล้วมาพ้อกัน คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ในด้วยค่ะ พี่น้องช่องแปรแวว ชาแนล นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ